สำรวจสถานีชาร์จรถ อี วี ทั่วไทยกว่า หนึ่งพันหกร้อย แห่ง ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ อี วี ทั่วประเทศไทยกันนะครับ โดยในส่วนนี้ทางเราก็นำข้อมูลมาจากไทยรัฐ ซึ่งได้นำข้อมูลมาจากสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย หรือ อี แว ที ที่ทำการรวบรวมข้อมูล สถานีชาร์จรถไฟฟ้าทั่วประเทศ ทั้งผู้ประกอบการเอกชนและหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจรวม สิบเจ็ด ราย โดยเป็นข้อมูลล่าสุดในวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกหก พบว่ามีสถานีชาร์จถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ แห่ง และจะมีการเพิ่มขึ้นหลังจากนี้ โดยแบ่งเป็น อี วี Anywhere จากบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนจำนวน สี่ร้อยหก แห่ง อี วี Station Plus จากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนจำนวน สองร้อยห้าสิบสอง แห่ง Evolt จากบริษัท Evolt Technology จำกัดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แห่ง Charge จากบริษัท Charge Management จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แห่ง พี เอ Volta จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่ง เอ็ม จี อี วี Charger Station จากบริษัท เอ็ม จี Cell ประเทศไทย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่ง Elex by อี แก จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจำนวน แปดสิบสี่ แห่ง Noodle จากบริษัท S Pro Noodle จำนวน ห้าสิบเก้า แห่ง On Ion จากบริษัทอรุณพลัสจำนวน ห้าสิบเจ็ด แห่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู Charge Now จากบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู จำนวน สี่สิบสอง แห่ง Hop จาก Hop Car จำนวน สามสิบแปด แห่ง และ เอ็ม อี เอ อี วี จากการไฟฟ้านครหลวงจำนวน สามสิบสาม แห่ง Tesla จากบริษัท Tesla ประเทศไทยจำกัดจำนวน เก้า แห่ง จี ดับเบิลยู เอ็ม จากบริษัท Great Wall Motor Manufacturing จำนวน หก แห่ง ปั๊มชาร์จ จากบริษัทกริดวิชประเทศไทยจำนวน หก แห่ง โซเซนจากบริษัทโซเซนเอเนจีจำกัดจำนวน สี่ แห่ง และกิ้งก่า อี วี จากบริษัท Ford Smart Service จำกัดมหาชนจำนวน สอง แห่ง และปัจจุบันนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ อี วี ที่มีจำหน่ายในประเทศไทย มีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ยี่ห้อนะครับ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด แบรนด์ รวม ยี่สิบแปด รุ่น ซึ่งบางแบรนด์นะครับ ได้วางแผนตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทย และทางไทยเรานะครับ ยังได้จัดตั้งแผนพัฒนาสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า โดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน คณะกรรมการนโยบายรถยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ ได้ตั้งเป้าหมายพัฒนาสถานีชาร์จรถยนต์ อี วี ในปี สองห้าหกแปด ให้มีจำนวนเครื่องอัดประจุไฟฟ้าแบบฟาสต์ชาร์จอยู่ที่ สองพันสองร้อย ถึง สี่พันสี่ร้อย เครื่อง และปี สองห้าเจ็ดสาม นะครับจะมีถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เครื่อง ครอบคลุมเมืองใหญ่และพื้นที่ท่องเที่ยว จุดแวะพักและพื้นที่ชุมชน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go.